โดนก๊อป
อะไร
ยังไม่พอโดนก๊อปอีก
ทำไมอ่ะ
พี่เอิญทำบุญบ้างนะไม่ได้สงสารว่ะ
ทำไมต้องมาซ้ำเติมด้วยไม่เข้าใจ
ทุกคนดูอันไหนก๊อปดู
คือไม่ต้องซ้ำเติมก็ได้ไหมวันนี้เป็นวันดีของเธอรู้ไหมวันนี้เห็นไหมเห็นออเดอร์ไหมเนี่ยเห็นออเดอร์ไหมเห็นออเดอร์ไหมนี่คือออเดอร์
เอ๊ะ เยอะมาก
ลูกค้าเห็นไหม
เยอะมาก
เห็นไหม
เห็น
มันหมดแล้วมันหมดทุกของพี่แล้ว
อะไร ใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ปีชงพี่หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
ปีนี้เป็นปีดีของพี่เลิกพูดไหนขอดูคนที่ก๊อปดิ
เนี่ยไม่ให้พูดยังไง
แบรนด์ก๊อปใช่ไหมพี่อันจะทายนะว่าอันไหนอันก๊อปอันไหนของพี่
ใช่ โอ้โห หลับตาชี้ก็ยังเห็นนะ
ปลึ๊บอีนี่ก๊อปค่ะดูสีส้ม
โอ้โห
เห็นปะ สีส้มแล้วคือเนื้อกล่องโอ้โหไม่มีความเป็นเกรดเลยไม่มีความเป็นเกรดเลยดูกล่องไดเม่ของเรานะคะ
นี่สวยมาก
เกรดพรีเมียมเห็นเปล่าแล้วคืออันนี้คือแบรนด์ไดเม่จริงๆของกล่องแบรนด์จริงๆนะคะ
คมชัด อืม
ระวังอย่าไปหลงเชื่อกับ
นี่แน่สักที
อย่าไปหลงเชื่อของปลอมนะคะทุกคนจ๋าถ้าใช้ของปลอมแล้วหน้าแหกมาอย่ามาทักว่าอุ้ยใช้สบู่ไดเม่ของเอิญแล้วสิวขึ้นหน้าพังก็ไปซื้อของปลอมอะ
เออ อืม ใช่
ซื้อของปลอมแล้วใครจะรับผิดชอบอะ
เออ โอ้
เพราะฉะนั้นหน้าเรามีหน้าเดียวซื้อของแท้ให้มันจบทีเดียวแล้วก็ให้หน้าเรามันดีทีเดียวเลยดีกว่านะคะใครที่ไม่มีความมั่นใจกดตะกร้าไปเลยหน้าพังหน้าเยินหน้าแหกตัวนี้ค่ะ
ใช่ อืม ค่ะ กดตะกร้านี้ของแท้แน่นอน
ใครที่หน้ามันๆเอาไปใช้เติมความชุ่มชื้นได้ดีมากดูนี่คือออเดอร์ของแบรนด์ไดเม่
ของจริง
นี่ทักบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆว่าวันนี้ฉันมีความสุขมาก
อีกมาก
ปีชงพี่หมดไปลูก
หมดแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้วซะ
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ต้องพูดละ